งานศิลปะหมอลำไปเผยแพร่ทุกสถานที่ให้ทั่วทุกภาคได้ยอมรับว่าศิลปะอีสานควรค่าแก่การให้การสนับสนุนและอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานของเราต่อไปครับพิมพ์ใจสิขอรักษาความดีในไว้เปรียบประดุจเกลือซึ่งรักษาความเค็มกับชั้นใดกับชั้นนั้นครับโอกาสนี้ครับก่อนจะพบกับพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยบรรดาท่านผู้ชมที่เคารพแต่ครับขอฝากผลงานชุดใหม่ล่าสุดจะเป็นลำเพลินแม่ห้างอ้อลำเดินขอนแก่นชุดสายตาพิฆาตแซ่ผู้บ่าวเมดอินอีสานหรือจะเป็นผลงานชุดสาวกาฬสินธุ์ค่อยคู่เหมือนอยู่คนละโลกพร้อมด้วยผลงานชุดขาดรักห่มใจรักอย่าซีซัวคนบ้านเดียวกันไว้ในอ้อมใจของบรรดาท่านผู้ชมพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และพี่น้องชาวไทยอีสานบ้านเฮาครับผลงานก่อนแรกเป็นการว่อนเจ้าพ่อพระลานชัยซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทีมงานการแสดงของเจ้าคณะซึ่งเฮาปฏิบัติกันมาบ่เคยขาดเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก่อนจะพบกับพิมพ์ใจเพชรพระลานชัยท่านผู้ชมที่เคารพผมถือโอกาสอันดีนี้ขออัญเชิญและวิงวอนดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อแห่งเกาะกลางบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดไม่ว่าขณะนี้ดวงวิญญาณของเจ้าพ่อจะสิงสถิตอยู่ณสถานที่ไหนก็ตามบัดนี้ขออัญเชิญให้ดวงวิญญาณของเจ้าพ่อจงล่องลอยมา ลอยมาและลอยมาสิงสถิตอยู่หน้าเวทีของชาวคณะในขณะนี้เพื่อให้ความคุ้มครองกับพิมพ์ใจเพชรพระลานชัยและขอให้พิมพ์ใจเพชรพระลานชัยจงเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนเพลงท่านผู้ชมตลอดไปด้วยณโอกาสนี้เรามาฟังลูกสาวเจ้าพ่อแห่งเกาะกลางบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจะมาลำเพลินในชุดวอนเจ้าพ่อพระลานชัยและขอเชิญท่านผู้ชมพบกับชุดเอกลักษณ์ไทยเดิมในชุดสามเผ่าไทยณโอกาสนี้เสียงปรบมือดังๆสักครั้งต้อนรับการมาของพิมพ์ใจเพชรพระลานชัยครับท่านขอบคุณมากครับ
โอ้ย โอ้ยเราวาสนา อินน้องน้อง บ่คอยได้ ห่วมพี่ชายบ่คอยได้ ห่วมพี่ชายแดงล้อน้อง โอ้ยหนาว โอ้ย ละนะ ละมือหนึ่งนางยืนไห้ง้อยริมบึงพลานใจ บ่น้ำอ้อมกอดแกง ไปเบิดแข้งบ่พอสู้มายืนไห้อยู่ล้อพึง สนารำพึงย่อมือไหวสามที กราบเจ้าพ่อ แม่นจะได้ยินบ่พิมพ์นางกอดคอให้หาเจ้าอยู่ล้อบึง ฝากไปถึงใครคนนั้นให้เราใจเด้อเจ้า พ่อ และอยู่ป่าสุดติลตอง และได้ยินเสียง น้องกูเอิญ ฉันเลยอาย แม่ละเต้าคืนฉันเลยอาย แม่ละเต้าคือละเด้อน้อง โอ้ยหนาว โอ้ย ละนาง จงอองคาถานิยมเสกมนต์ไปคงหัวใจคนจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอน คมใจคนจรให้กลับสองร้อยเธอ ฝากใจกับเสียงลำดวนสาวเมืองร้อยเธอสู่พ่อพลานใจ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงของพิมพ์ใจ ส่งตามสาย โอ้ยได้ใจสาธุนะขอจงอมมนต์คาถาน้องฟองออกคาถาเลี้ยนทองน้ำฟองขึ้นหินดินและพลันเจ้าเอิงเกิงแล้วแต่นี้ ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไม่เป็นมิตรทุกร้อนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากย้อนไม่เคยเข้าข้าง เป็นดาวเป็นเดือนสูงหรือยังสูงหงฟ้าเสียงฝูงกาอยู่กรุงเลือมท้องเมืองนาใครกินน้ำตาอยู่หลังยัง ช่วยที่เจ้าพ่อมาเกสักช่วยตามขอรักกลับมาเร็วไว ช่วยเธอเจ้าพ่อพลันใจลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลย ใจได้เกี่ยวบ่ไฟเลี้ยวล่ามองมีแต่จ้องคอยพอใจได้เกี่ยวบ่ไฟเลี้ยวล่ามองมีแต่จ้องคอยพอรักพ่อจากบ้านนั้นเหลียวแต่พอทุกบ้านน้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังเบาบางไปว่าสังสากาได้ใครนอกใครเขาปล่อยความหวานเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลไม่ห่วงบ้านเสียเลย ทุกกี่เว้ยมาละจงมันสักวันจะพ่อจงบอกให้กลับขึ้นมาน้าวางไว้น้าว่ามีคนไผก็เกินเป็นป่าจะกลับมาเปิดเป็นคือบ้านของเฮาก้มกราบเจ้าของพ่อไม่สักบ้านเป็นหลักมานิ่งมาให้น้ำถึงมาให้น้ำ